สวัสดีครับ กลับมากับรายการ P.C.G Tv นะครับ เราอยู่กับเกม Moonbase นะครับ แล้วก็มีสมาชิกหนึ่งคนนะครับ ที่มากับเราครับ คุณ jocker นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เขาเสียงแหบนะครับ เขาไม่สามารถพูดกับเราได้เยอะ คุณทำอะไรอยู่เป็นเหรอ มองผมครับ มองผมครับ ตืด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  มาครับ เราจะไปโลกกันนะครับ นี่คือภารกิจของเกมนี้นะครับ พร้อมยังครับ พร้อมยังครับ
พร้อม
ไปครับ ตืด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  เสียงอะไรวะ อ้าวแล้วใครตกไปอ่ะ มึงเหรอ โอ้ ทำไมมันช่างบักขนาดนี้ เฮ้ย ไอ้สัสเหยียบข้างบนเหยียบข้างบนไอ้เหี้ย เหลือโกดดวงจันทร์อันแสนโหดร้าย โอ้ยแหลกชิบหายเลยครับแหลกนิดหน่อยครับ เอออยู่ไหนวะเนี่ย ตายห่ายังเนี่ย อ้าวแล้วใครบินอยู่บนหัวกู ใครวะ เฮ้ย เอ้า โอ้ อยู่ไหนครับเนี่ย
กำลังใกล้โลกแล้ว
อ๋อยังไม่ตายแฮะ โอเค เดี๋ยวกูจะเข้าไปหามึงโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไอ้ ตายยังครับ ตายแล้วช่วยรายงานด้วยครับ
ยัง
เฮ้ยมึง เฮ้ย คุณขึ้นไปบนโลกเหรอ คุณตกแล้วใช่ไหมครับ คุณตกแล้วใช่ไหมครับ เราจะมายืนดูโลกกันนะครับ นั่นครับโลกที่แสนสดใส เฮ้ยใครอยู่บนโลกวะ ตายยังครับ ตายยังครับ รายงานด้วยครับ
เออ
เมื่อกี้มึง ผมจะมารอตรงจุดสปาวนะครับ คุณ jocker ครับ หยุดครับ ไอ้เชี่ย เวลาบินแล้วมันเอียงๆมันจะแหลกๆ เวลาขึ้นบนหินก็แหลก นี่คุณจะบินไปไหนครับเนี่ย ฮะ
อืม
กูลองแซงมึง กูจะแซงมึง ไอ้เหี้ยโคตรสูงอะ ฉันกลัวความสูง จะลงมาที่เดิมให้ได้นะครับ ชิบหายแล้วแกอะตกแล้ว ลาก่อนโลกกันแสนโทษโคตร โคตร ไอ้เชี่ยลาย no เฮ้ยที่นี่กันที่ไหนกันน่ะเฮ้ย มันที่ไหนกันนะ แล้วเพื่อนฉันอยู่ไหนอะ jocker ตายยังครับ
ยังครับ
เราไปเจอกันบนศาลานะครับเราจะไปกินเหล้ากับผู้หญิงปิงน้ำชากัน
เราไปเจอบนโลกกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังอยู่บนโลก
ใช่เหรอยืนข้างบนเหรอ
ใช่
เย่มึงแล้ว ไอ้เหี้ย คุณครับเรากำลังจะไปเช่าผู้หญิงพิงน้ำชาคุณอยู่ในศาลานะครับ
นักบินอวกาศมองดูด้วยเหรอหญิงชายอะ
รู้ครับเราดูจากของลับของห่วงเหี้ยแม่งอยู่ข้างบนได้ไงวะเฮ้ยระวังโลกมันหมุนนะเว้ย มึงลงมาผิดมึงตกเลยด้วย บอกแล้วโลกมันหมุนด้วย ระวัง เป็นไงอะ คุณครับ
อะไร
คุณเดินมาหาผมตรงที่จุดไปโลกครับ
ไม่มีอะไรอยู่บนโลก
เอา นี่คุณเห็นผมไหมเนี่ย เห็นปะ
อ๋อเห็นเห็นเห็น
ผมมีปัญหาเรื่องเมียครับผมฆ่าตัวตาย เฮ้ใครวะเฮนรี่ไอ้เหี้ย เฮนรี่ยอดพัดลมตาฮานาริฮานาริเฮนรี่วะฮามะไอ้เหี้ยมึง <laughs> มึงเราคุณอยู่กับใครครับเนี่ยข้างบนนั้นน่ะ
ไม่รู้
เขาชื่ออะไรครับ
เฟลิก
<laughs> ชื่ออะไร เฟลิก ใครวะ
ชื่อเฟลิก
เฟลิก
Felix
อ๋อ ครับ ครับ เฮ้ยกูลองไปไอ้สัส fail หรือไม่ fail ก็ต้องแล้วแต่ดวงชะตาของผม คุณเอ๋ผมไม่ได้
เห็น
ไหนไอ้สัสกูตกโลกไหมเนี่ยเอา
ไม่รู้
นิดเดียวอีกนิดเดียวความผ่อน ไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ยมึงแย่งรถกูทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮนรี่อ้าวรถกูอยู่ไหน อ๋อรถกูอยู่นั่น กูขับไปแล้ว
วินทำไมโลกไม่เห็นหมุนเลยอ่ะ
ฮะมันไม่ได้หมุนอย่างนั้นมันหมุนรอบดวงจันทร์ เฮ้ยแล้วลงมาตายใหม่แล้วก็ไปปิ้งน้ำชาบนเสาศาลา กูขับรถได้ไงวะเนี่ยรถแม่งหมุน
ไอ้เหี้ยเวนมาเร็วดิ
ครับ เอ้า หายไปไหนคนนึงอะ
สงสัยมันไปบินเล่น เมื่อกี้เห็นมันบินขึ้นไป
ตายหาย อยู่ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยอะ
XCG ที่มึงบอกอะแขกชัดๆไอสัตว์
ผมกำลังไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่เอ็ดมินที่มึงบอกไอสัตว์
อ๋อครับครับ ผมกำลังไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คุณรอผมด้วย
เฟลิกซ์กลับไปโลกแล้ว
คุณ
เอ้ยกลับไปดวงจันทร์
ไอ้เหี้ยกูต้องถึง เฮ้ยกูต้องถึงกูถึงกูถึงเอาไอ้สัส เห็นผมไหมเนี่ย
กวิน
ครับ
Stop.
เราจะคัดก่อนนะครับ